สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ครับ เกิดอิหยังขึ้นเนาะทางนี้เนาะสวัสดีจ้า สวัสดีแม่หน่อยจ้า สวัสดีจ้าพี่หมอน โอ้ลูกพี่ใหญ่มาแล้ว
ไปแล้วไปหมดแล้ว เดี๋ยวพี่มาขนไปแล้ว
เออแมน
พ
พอแรงมาแล้ว
ขอบคุณค่ะบอก
มีมีสามแบบอะ
วันนี้เลิกดีที่ครับจากผู้จัดนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เนียนเลยร้านเลยเหรอแล้วก็ไประยองต่อ
สวัสดีพ่อบวชจีบพ่อแม่หมวดจุกด้วย
สวัสดีพ่อชิตะด้วย พ่อชิตะนาแก
เจ้าเคี้ยวคนบ้านเจ้าเหรอวะ
ยังว่าเจ้ามันเครียดได้มือนี้มันมาอีกแล้วละมือนี้
มาอยู่บ่
เออ
อุ้ย
คนชุมพลบุรี
พอต้น
ป๊าป๊าเอาตังค์ใส่นี่ พ่อลาเห็นแม่กระต่ายเมื่อคืนนะ
ไหวเขา
นะเห็นอะไร
พ่อก็เห็นอยู่พ่อก็เห็น
ลาลาได้หวีเด้ลาลาได้หวีไหมเนาะแล้วเอาหวีมาให้แล้วมาจิ้มหลาวะบอกป๊าป๊าแล้วป๊าป๊าจะมาพรุ่งนี้
เว้ย
นัดกันแล้วใช่ไหมนี่
ไว้ไหนก็
สวัสดีครับตูหลู
สวัสดีครับ
วันนี้ไม่ไปวิ่งแจ๊บเหรอคะ
บีเดี๋ยวนี้กินแล้วเอาขอบคุณพี่หมวดจุ๋มด้วยนะ
ปลาสลัดใช่ไหมลูกสาวของพ่อลูกสาวของพ่อ
พ่อหมวดจุ๋มมาแล้วครับ
ปลาสลัดบางพี
ถ้าเหน้าหมวดจุ๋มได้กินรสปลาสลิด
มือนั้นอยู่เล่นอยู่บางบอพ่อบอสำบายพ่อมาบ่ได้
บางบ่อนี่คือบางบ่อก็ปลาบางบ่อก็กุ้ง
ถือไว้ก่อนก็ได้ค่ะถือไว้ก่อน
ไปบางบ่อไม่เจอ
ถ่ายรูปไหมคะพี่ไปนอนโรงพยาบาลตั้งแต่อันนี้คือฝากให้ใคร
ตูหลูถ่ายรูปให้พ่อ
เปล่าแล้วขึ้นรถคันนี้นะโอเคไหม
เห็นเป็นหน้าภายหน้ามันเลยสิตา
อ้าว
ประกันใช้เปล่า
การใจครับ
อะไร
น้อยใจไหมล่ะหมวดจุ๋มบางทีไม่มีเลย
เอ้าพอกันใช้ก็ยังมีสองผืนว่ะ
หมดแล้วเนาะ
พอกันใช่ไหม
หลบรถสีนะครับหลบรถสีว่า
ยอดขอบคุณแม่น้ำด้วยนะครับ
เสียนนท์ก็ได้หลายแท้
เอาบอก
ก็พ่อนนท์ไม่ดี
ขอบคุณครับ
โอ้โห โอ้โห โดนเพื่อนรัก
โอ้ยมูจากไหนมาเถ่าใช่ปะเพื่อนรักปันนะเกี่ยวฮอดเนี้ยเออ
เนี่ยเก้าอี้ลูก
ปีหน้าเนาะสัญญากันก่อนจะไปตก
ต้องมีหาขึ้นมา
ฝากพี่น้องอย่าลืมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
รายวัน119บาทเหมือนเดิม
ป่ามดอยู่ยาว
ครับผม
น้องหญิงอยู่ยาวกว่า
น่าจะเป็นสามภูเขา
จะตกเลยเนาะ
บอกแล้วบอกไม่ได้ไปไหนมันจะไปได้ได้ไง
ไม่ยังไง
เดี๋ยวค่อยไป
ส่องลุงปิยะบอก
สองตัวอย่างสองเงียบด้วย
เออ
สองเงียบ
ช่องบอลคนขับรถบัส
แรงใจแรงเชียร์แรงใจครับที่
เท่าไหร่แล้ว
มากครับนี่ปากทางบ้านเก่าพันทองนะครับขันมาไม่ได้ครับเขากลุ่มปิดนะครับแบบรายวัน 119 บาทครับมาเหมา3วัน 333 บาทนะครับถ้าเข้าไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับบัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมครับพี่น้องมากครับนี่
ใช่ใช่ใช่มาหาเดียวจบ
ไม่ใช่เอาเสียงมาหาไง
ปีมึงนี่ปี
เราเลยเอากล้องมาใกล้ๆป่าไง เราเราเราเป็นช่องไม่พูดไง
โอเคครับสำหรับคลิปนี้
ไปเดี๋ยวไป
ครับ
พี่บางแดงเดี๋ยวเสียพี่ยังไม่ครบเลย
เออ
เอาในคลิปเราจะเป็นไลฟ์สดอยู่
อันนั้นแต่หัวประแดงนะอันแบบแต้มป้ายเอาเดี๋ยวแก้มา
ครับสวัสดีครับป่ามด
เอาปะป้ากินไหม
ครับ
ผู้ใดสั่งเซเว่นมาจ้าป้า
สวัสดีค่ะ
ป้ามานานแล้วเหรอคะ
นานแล้ว
ป้ามาจนอยู่ยาวแล้ว
แล้ว
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์แม่ JO2 ค่ะ
ครับฝากช่องอาจารย์แม่ด้วย
อ้าวอ้าวช่องอะไรช่องอะไร
ช่องอาจารย์แม่ JO2 Official ค่ะ
โอเค
โอ้ยมันเจ๊งอีหยังบ้านไม่ใช่พวกบ้านติดหัวนี่มันเจ๊งหยัง
ผมไม่น้อยนะโอเคได้
โอ้พี่มดสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับแม่หน่อยสวยวันสวยคืนเลยนะแม่หน่อย เนี่ยนะหัวหน้าก้าวพยักมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแม่หน่อยมาแล้ว
ผอมลงนะนี่
ผอมลงนิด
ผอมลงทำไมผอมลงทำไง
ก็ไม่ค่อยมีจะกิน
โตโหล
ไม่ค่อยกินก็ว่า
ไม่ค่อยกินไม่ค่อยกิน
โตโหลโตโหล
โอเค
ไม่ค่อยมีจะกิน ไม่ค่อยกิน มีกินแต่ไม่ค่อยกินใช่ไหม
มาแล้วแม่หน่อย
กินเยอะๆนะป๋าเดี๋ยวมันจะผอม
ครับผมแม่หน่อยแม่หน่อยกำลังหุ่นดีเลย
เออเสื้อเสื้อยังไม่ได้
เขาบอกว่าผอมไม่ได้
เสื้อยังไม่ได้อีกสองตัวผมก็ถึงเนี่ยแต่คุยกับบ่าวโทนแล้วบ่าวโทนบอก
FC แฟนคลับครับ
เต้ยเป็นคน
มารอบนี้ครับสื่อเสือเด้อพี่น้องเด้อเสืออีหลามาแล้ว
สั่งให้บ่าวโทน
นำมาโดยพ่ออชิตะ
ได้ไม่ได้ก็ปล่อยมัน
นาแก
ไม่เป็นไรหรอกอยู่กับผม
เอาเสื้อมาขายหน้างานด้วยนะครับ เสื้อตัวเท่าไหร่พี่แองจี้
สามห้าศูนย์จ้า
ตัวละ 350 บาท
แล้วก็ที่สามร้อยห้าสิบบาทสอง L ขึ้นไปสี่ร้อยบาท
ให้ผมผัวขายไหม
อ่า
มีคนมาซื้อบานเลยเนี่ย
เออ
มาเลยจ้า มาเลยจ้า วันนี้หมวดจุ๋มมาช่วยลูกสาวขายจ้า 350 จ้า
อ่าขายเสื้อหน้างานด้วยครับเสื้อลูกสาว
วันที่ 12 เต็มสเตนที่
อะไรเต็ม
ปลาสลิด
อ๋อ
นี่ตกมาสี่วันแล้วนะพี่ ก็บองบอกผมจะไปก็เลยไม่ได้ไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พุ่นน่ะพุ่นน่ะยังกินละตุยตุยอยู่อู้ได้ลูกชิ้น
แจ้งแล้วเด้อ
ลมมันแรงอยู่
แยกจ้างฟางแล้วถือกระไตล่ะครับ
เดี๋ยวไปไปทางนู้น
ไปไปไปลงลงทะเลไปเลยอิ่มๆเลยแจ้งเลยคุณเว้นขึ้นแล้ว
ทำไมหนูรู้สึกว่ามันลอยไป
พูดหน่อยดิป๋าโอ้โหป๋าช่องเงียบอะ
ช่องไม่เป็นไรถ่ายไปเรื่อยดูความน่ารักของน้องหญิงไป
อ่า
ไปกับ FC
อันนี้เราจะไม่พูดอะไรมาก
เราให้ดูบรรยากาศ ดูความน่ารักของน้องเขา
อ่า
อยู่คู่กันครับน้อง
ช่องเงียบครับช่องเงียบ คลิปนี้ไม่มีคำบรรยาย ให้แฟนคลับ FC ได้เห็น
อันนี้แฟนคลับ FC ครับตอนนี้เสี่ยบี้มาแล้วครับ
อ่า
ตอนนี้มีเต็มตัวแล้วครับผม
<laughs>
มาอยู่สาวน้อยเดินทางกันยาวนะครับของยิงใช่ไหม
ครับ
ถ้ามีงานที่โน่นก็ต้องไปมาใหม่
ไป แล้วกลับมาใหม่ใช่ครับ
โอเคครับผม
ถ้ามีงานก็กลับ
มันมาตกแล้ว
ถ้าไม่มีก็
เสื้อมาแล้วครับผมแฟนคลับ FC สีขาว
ต้องมาใส่
ไม่ใช่ถุงถุง
ต้องมาใส่ชุด
ถุงหลวงปู่ศิลา
สีตาไว้แบบหนักมากเลย
ใส่เสื้อน่ารัก
อืม
สุดยอดตุ๊กตาแบบว่าไอ้แม่จริงแม่หน่อย
มาแล้วแม่หน่อยมาแล้ว หลังจาก FC ถามหา
แม่หน่อย
หายไปไหนมาสองสามวัน
แม่หน่อยขึ้นหอดหมอ
อ๋อ
หาหมอ หมอคือกะขึ้นหอดแม่หน่อย
อ่า
หมอสิกักไว้โรงพยาบาลแต่ว่าแม่หน่อยบ่อยู่
เป็นเป็นอะไรแม่หน่อย
ความดันขึ้นความดันเบาหวาน
ผมทักมาหาผมแต่ผมไม่ไม่คุยกับมันขี้เกียจ
ใครหมอเหรอ
ความดัน
หมอ
อ๋อ
หมอความดัน
เบาหวานนี่จังหากทักมาตลอดแต่ก็
มีหน้านะชวนน้องไปออกกำลังกาย
แต่ยังไม่เป็นไรเลยตัวทั้งปกติอยู่
แล้วดีแล้ว
แต่ก็ยังปกติ
การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
อ๋อแม่หน่อยไม่ต้องกลัวแม่หน่อยสุดยอดอยู่แล้ว
แม่หน่อยก็สู้กับมันนี่แหละ
อ่า
จะเป็นเสียงฝน
เนี่ยยังไงก็กระเทียมอะ
ดีสุด
นะ
วันละสองเม็ดสามเม็ด
กินทุกวันยังไงก็หาย
ความดันนะ
จริงๆความดันอะมันช่วยได้เยอะ แล้วก็อย่ากินมันนะจบเลย
แม่หน่อยไม่กินเลยแม่หน่อยไม่เอามัน
ถ้ามันเนี่ยทันที
ต้องกินผัก
อ่ากินผักเทียมนั่นแหละกระเทียม
เผือกก็กินไม่ได้มันเป็นคาร์โบไฮเดรต
อ่า
ไม่ได้ ไปศึกษามาหมดแล้วเผือกไอ้คาร์โบไฮเดรตนี่กินไม่ได้เลย เพราะว่าไขมัน แต่ว่าไตรกลีเซอไรด์มันลดลงเยอะอยู่ ไปรอบเนี้ยเพราะแม่หน่อยกินผัก
เองสดใสนะ
สุดใสอะไรตา
เหมือนปลานั่นแหละ
เออ
สดใส
สดใสนั่นแหละ
ป้าป้าน่ะอย่าผอมนะ ถ้าผอมเขาบอกว่าไม่ให้ผอม
อืม
คนจะรวยต้องอ้วน
แม่ผอมดีกว่า
แต่เหมือนผมเนี่ยผมผอมลงผมลงเสื้อดูอะคลิปนี้ฝากไว้สำหรับพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ